เอาละเหยื่อตัวแรกกูมาละอยู่ไหนกัน พวกมึง สัตว์ กูพร้อมที่จะไฟ เหยื่อ ฮัลโหล ฮัลโหลเหยื่ออยู่ไหน กูรู้มึงอยู่บ้านนี้ ไม่พูดไม่จา คือ หายไปไหนวะไอ้สัตว์มึงเป็นนินจาใช่ไหม ไหน กูอยู่นี่
ว่าภาพกูไม่ได้ไอ้เหี้ย
มึงจะทำอะไรกูได้กูเหยื่อ ไอ้สัตว์มึงไม่รู้จักนักรบเหรอ
โหมึงจะค้างทำไมวะ
Hey come on
เหี้ยค้างหาพ่อมึงเหรอ แม่งเซ็งว่ะไอ้เหี้ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเหี้ยอะไรอ่ะ
Hello?
ฮัลโหลจ้า ฮัลโหลจ้าเปโดร
Hello?
ฮัลโหลเปโดรคนไทยปะลูก
Are you aggressive?
เคซี่พ่องดิ <laughs> กูไม่ง่ายนะสัตว์
Oh, I guess you are aggressive. I'll have to kill you then.
กูคือ วัยรุ่นสิ้นหวังไว้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเออมีปืน เปโด you shot me เปโดทำเหี้ยอะไรลูก หื
I didn't shoot anyone.
ชุดมี
เออคนที่ฮัลโหลเหมือนคนไทยเลยพี่
ยูโด อะไร What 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 you what you what you what จะเอาเหรอเอาบ่เอาบ่
เลิฟ
มานี่สิ ไอหัวเกรียน มึงแอบในบ้านมึงตายนะสัตว์ ไปไหน ทิ้งทวนเหรอ มึงทิ้งทวนเหรอ บูมา come on come on two come on two มากูให้ลุมไอสัตว์ กูห้าวแล้ว อย่าเข้ามาใกล้กูนะ อ้าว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  เชี่ย ฝันยากจังวะต้องปรับมุมมองนี้มันจะฆ่าถนัด มึงมายืนดูอะไรมึงสนุกมากใช่ไหมที่มายืนดูกูสู้กัน อะไร อะไรหนีทำไม Come on มานี่ อะไรของพวกมึงวะเนี่ยกระจอก Hello guy วู้โอ้ วิ่งไปนู่นเลยนะมึง อะไรวะสู้ไม่ไหวเหรออะไรกันหมดแล้ว ไอ้พวก กบฏ มึงต้องโดนลุมกระทืบ
Think one of them run right and
อ้าวเจอเหยื่อแล้ว
you will reach
คีป้าเห รอไอสัตว์
many other people around.
อะไรไหน
There is a guy.
เฮ้ย you speak เฮ้ย
Hey, don't attack or we will attack you.
เฮ้ย
Do you understand?
สแตนเหี้ยอะไรอะ ไอ้ not friendly เว้ย มามึงมาขามขามขาม มาเลยไอ้ขาม หมวกกันน็อกเหรอมึงกันภัยได้เหรอกันกูไม่ได้เว้ย ไม่รู้ซะแล้วกูจะจับขนม
นี่ไง
ฟาดหัวเลยสัตว์ วู้ฮู้ I am happy เว้ย
Okay, this is pretty bad.
มีความสุขได้กระทืบพวกมึง เฮ้ยมึงจะตายกันเองดิ ฮัลโหลสุดรอ ขอสะบันหน้าเถอะ ช่วงนี้เครียด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกายกายกาย stop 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 เฮ้ยเฮ้ย you kill him kill him เอ้ามึง kill กูเหรอมึง kill กูเหรอ กูบอก kill him ไม่ได้ kill กู อย่าให้ต้องโลภอย่าให้ต้องโมโห แหมจะเอาธนูยิงใครใครใคร อุ้ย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  มีดของมึงทำให้กูอุ้ย ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ไงล่ะกูโรคจิตไหม เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวธนูปักหัวเว้ย ไหนวะ ไอ้พวก ไปยืมแป๊บ พวกเอง ต้องมาไฟติ้งกับข้า เดี๋ยวข้ามาแป๊บ เครียดครับ ตรงนี้เครียด มีใครตามกูไหม ไม่ฝรั่ง ไอ้พวกฝรั่งกวนส้นตีนไหนหมดละ งั้นทำกูซะ ไปไหนหมดแล้วอ่ะ ฮัลโหล ไปไหนหมดวะ ดู I need a die มีใครจะฆ่าผมไหม ไอ้พวกเงาะไปไหนหมดวะ เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ โอ้ พวกเงาะ Hello guy hello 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 my friend hello ไปไหนหมดวะ มีใครอยู่หรือเปล่าครับ Hello
Friendly.
อ๋ออยู่นี่นั่นเอง Hello Hello บอ เฮ้ยอยู่ไหนวะ
What's up, dude? What's up, dude?
Hello man
What's up, man? You hear me?
What's up man What's up man <laughs> Yeah
Can you hear me?
Hey you kill me please Kill me kill me
What?
Kill me
You wanna die?
Yes yeah kill me Yeah die Come on Come on Yeah <laughs> Thank you so much
No problem.
มาแล้วผมก็ได้ตายอย่างสมปรารถนานะครับ โอ้เกิดมาก็เจอคนเลยนะฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล
What side west is?
ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย ว้าว อะไรวะเนี่ย ฮัลโหล man
I don't know, I don't wanna go there,
ฮัลโหล เฮ้ย what you doing?
but I'm doing good.
เอ้ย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  I'm friendly I'm friendly อย่างมากมาย
Yeah, we're all friendly noobs here.
Yes, friendly.
Hey, let's go to some city.
ไม่รู้ครับ ก็ ไม่รู้จะไปไหน
Let's go, dudes. Bro train, come on.
โอเค โอเค เฮ้ย โอ้โห เล่นด้วยเฟียวเฟียวเฟียว Hey, where you go? Hey dude, where you go?
I don't know, let's follow the road, I think we'll
อ๋อโอ เค
find something.
Okay, let's go, let's go. เอ้ยเอ้ยเอ้ยว้าวต้องไม่ไปซะละ
Gonna need me some arrows. We don't want no trouble.
ผมไม่รู้มึงพูดอะไร มันจะไปของมัน
Yeah, I think Pleasant Valley is this way.
Hey. Hey dude. I need a die.
What? You need to die?
Yes.
Just type slash respawn.
Fight me, fight me, fight me, fight me. Two people, fight me. Two guy, fight me.
I'm doing arrow.
Okay. Come on, come on, two, come on. Yes, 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 yes. ต้องการแบบนั้น Come on, come on, two, come on, come on, two.
Taste the stick.
Yes, yes, yes.
We're gonna get the stick.
<laughs> โหมันตื่นเต้นเหลือเกิน เออ Yes.
Ah.
Very good, very good man. เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไหลไปไหนเนี่ยเฮีย <laughs> Yes, thank you so much.